24 ชั่วโมงวิกฤตครับ วันนี้พรรคไทยก้าวใหม่เสนอทางรอด 6 ด้านครับ อันดับแรกก็คือเรื่องศูนย์บัญชาการหนึ่งเดียวนะครับเพราะที่ผ่านมานี่สับสนเหลือเกิน แล้ววันนี้ก็เชื่อว่าศูนย์บัญชาการหนึ่งเดียวได้เกิดขึ้นแล้วที่ค่ายเสนาณรงค์ยินดีด้วยนะครับ 2 ก็คือโฆษกเสียงเดียว วันนี้ไม่รู้ใครพูดอย่างหนึ่งนุ่งก็พูดอย่างหนึ่งนะครับผมว่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อยากให้นึกถึงผู้ว่าหมูป่าผู้ว่านรงศักดิ์ที่เป็น โฆษกผู้เสียงเดียว และแถลงทุก3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง ข้อมูลข่าวจริง จากโฆษกตัวจริง และเป็นผู้นำที่ชาวบ้านเชื่อถือได้นะครับ และพูดในสิ่งที่ถูกต้องตรงนี้เปลี่ยนสถานการณ์จากร้าย ให้กลายเป็นดีได้นะครับ ข้อ 3 ก็คือเรื่องของพื้นที่ เสี่ยง ซึ่งวันนี้มีดาวเทียมแล้ว กลายเป็นว่าพี่น้องของเราที่กู้ภัย วันนี้เสี่ยงสูญเสียชีวิตนะครับ เพราะว่าพื้นที่สีแดงต้องบอกได้ตรงนี้เข้าไปไม่ได้เลย น้ำ 9 เมตรเป็นหลุมไฟฟ้ารั่ว สีส้ม รถ6ล้อขนาดใหญ่พอเข้าได้ สีเหลืองรถกระบะพอเข้าได้ต้องระวัง และสีเขียวเป็นพื้นที่สัญจรปกติ แต่วันนี้ไม่เห็นอะไรเลยครับ ทั้งที่เรามีภาพถ่ายดาวเทียม ตรงนี้ต้องทำเดี๋ยวนี้ นั่นคือข้อที่ 3 ข้อที่ 4สำคัญครับ สาธารณูปโภค ญาติผมหลานผมที่อยู่ที่หาดใหญ่ติดต่อไม่ได้ เพราะไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับนี่จบนะครับ โทรศัพท์มือถือใช้ไม่ได้ เสาสัญญาณใช้ไม่ได้ วันนี้เครื่องปั่นไฟต้องลงพื้นที่มากที่สุดแล้วครับ และวันนี้เสาสัญญาณลดสัญญาณโทรศัพท์มือถือทุกค่ายกสทช.ต้องช่วยแล้วครับ ให้ไปให้ถึงพื้นที่เร็วที่สุด เพราะจะได้รู้พิกัด คนจะได้ช่วยได้ จะได้ติดต่อกับคนอื่นได้ ซึ่งพรรคไทยก้าวใหม่ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ ที่ปรึกษาซึ่งมาจากสหรัฐอเมริกา เราทำแพลตฟอร์ม ให้คนนะครับ ที่ต้องการอพยพต้องการช่วยเหลือเข้ามาได้ แต่เขาต้องมีอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ และจากนั้นพรรคไทยก้าวใหม่จะเป็นส่วนกลางในการกระจายให้คนที่ใกล้ที่สุดพร้อมที่สุดเข้าไปช่วยครับ ประการต่อมาก็คือเรื่องการอพยพ วันนี้ กู้ภัยเต็มฮะ เข้าไปแล้ว แต่ไม่รู้จะอพยพใคร ลำดับยังไง วันนี้ต้องไล่เรียงตามมาตรฐานสากลนะครับ คือเด็กผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้เจ็บป่วย ตรงนี้ต้องไล่เรียงลำดับ ไม่ฉะนั้นแล้วกลายเป็นว่าไปช้า สูญเสียอีก และสุดท้ายสำคัญมากครับ ต้องระดมกำลังหมอพยาบาล และต้องเป็นหมอพยาบาลที่ถูกฝึกเรื่อง การอาสาในภาวะฉุกเฉินด้วย เพราะว่ากว่าที่จะไปรับคนป่วยออกมาแล้วตะลุยซึ่งน้ำสูง